ใกล้ๆกันนี่ละพี่น้องเอ้ย กำลังจูมพี่น้องดอกนี้นะ หลายอะไรพี่น้องเอ้ยนะดอกนี้ค่ะ จนจะเต็มกระซ้ำพี่น้องเอ้ย ทักทายสบายดีและกะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุขคน สบายดีตอนเช้าพี่น้อง คือตอนเช้ามื้อนี้กะสาวนิ่มสีพาพี่พาน้องออกมาโคกพี่ละพี่น้องเอ้ยออกมาหาเก็บดอกกระเจียวพี่น้อง มาสาวนิ่มก็ได้มาผู้เดียวได้พี่น้องเอ้ย มากับแม่น้องจันดีสองคน ก่อนไปสาวนิ่มก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุขคนที่เข้ามาติดตามและก็รับชมเป็นกำลังใจให้สาวนิ่มสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวนิ่มเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวนิ่มได้คลิปต่อไปเนาะ คือตอนนี้ก็เฮามาฮอดโคกแล้วพี่น้องเอ้ย ว้าพี่น้องเอ้ยกว้างแห้งโคกนี่นะ คือตอนนี้ก็ยังเสาอยู่นะพี่น้องตะเวนหางกระทมขึ้น มาสาวนิ่มกับวิสันได้ล้างหน้าล้างตาบ่พี่น้องเอ้ยเพราะมาหาสายน่ะ เขาสิหาก่อนนะพี่น้อง ก็เลยพาเดี๋ยวมาแต่เช้ามื้อนี้นะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ค่อยกระมานแล้วได้พี่น้องเอ้ย แต่ก็เป็นดอกกระเจียวขาวดอกพี่น้องมัน มีแม่นดอกกระเจียวแดงนะ น่ะดอกนั้นกับพี่น้องเอ้ย อยู่ใกล้ๆกันนี่ละพี่น้องเอ้ย กำลังจูมพี่น้องดอกนี้นะ คือมาฮอนนี้ก็เห็นดอกกระเจียวแดงพี่น้องเอ้ย อือหือ ว้าจนจะแก่แล้วเนาะ งามอะไร จึงคือ ป้าพี่น้อง ดอกกระเจียวนะ หลายอะไรพี่น้องเอ้ยนะดอกนี้กะ ผู้พี่น้องก็ดอกนึงดอกหนึ่งนี่อยู่ผู้พี่น้องเอ้ย ป้าตัวพี่น้องเอ้ยหมานอะไรพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ ขอสิมาเอาดอกนี้ก่อนเนาะพี่น้อง อืม ส่วนหลายมีแต่ดอกกระเจียวขาวพี่น้องดอกกระเจียวแดงยังมีทันได้อ้อพี่น้องเอ้ย ทันได้อ้อหลายดอกกระเจียวแดง อันนี้ก็มานอีละได้พี่น้องเอ้ย มันดูได้ <laughs> คือทางแม่น้องจันดีเพิ่นก็หาอยู่ทางพุ้นแล้วพี่น้องเอ้ย งามเลยพี่น้องเอ้ยดอกกระเจียวดอกใหญ่เลย ค่อยมาอีละได้แม่น้องจันดีเอ้ย อืม อืม ป้าพี่น้องดอกกระเจียวแดงกำลังเป็นกระจุ่มอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวค่อยสิมาเอาก่อนพี่น้อง ป้าพี่น้อง อืม ป้าดดอกใหญ่เลยพี่น้อง มันมันมัน ป้าพี่น้องมานี่ก็เห็นดอกกระเจียวแดงพี่น้องเอ้ยผู้สองดอกเลยพี่น้อง ผู้ดอกนั้นตะในผู้ละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวค่อยสิเอาก่อนพี่น้อง ป้าดอกใหญ่พี่น้องตัวนี้นะ โคราช พี่น้องดอกนี้แห้งกระจุ่มอยู่พี่น้อง ป้าดอกนั้นก็ใหญ่อยู่เด้อพี่น้องเอ้ยนี่ อยู่ใกล้ๆกันนี่ละพี่น้อง ป้าตก มันมันพี่น้องมื้อนี้นะ โอ้แต่สะอ่อนพี่น้องเอ้ย ป้าพี่น้องดอกนี้ก็อยู่นี่สามดอกเห่งกันเลยพี่น้อง ป้าพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง สาบงูบางอย่างนึงพี่น้องโอ้เดี๋ยวจะถ่ายพี่น้องเบิ่งป้าตกสาบงูพี่เลิศนั่นนะ หลังจากเฮาหาป่าตัวที่หนึ่ง ยาแล้วก็สิไปหาป่าตัวที่สองนะพี่น้องสิความไปพังนั้นแล้วพี่น้องเอ้ย แต่กับพี่หัวสิมานเลยมานนะพี่น้อง คือตอนนี้เฮากลับมาฮอดป่าที่สองนะพี่น้อง ป้าเสียงจักจั่นฮ้องนะพี่น้อง ป้าพี่น้องจักจั่นน่ะหลายอะไรพี่น้องเอ้ยแต่เสาร์นี้ไม่ได้ถืออันติดมานะพี่น้องไม่ได้ถือแนวติดมา ผู้ อ๋อตัว สองสามโอ้ลายอะไร ผู้ อยู่สูงเต็มเลยพี่น้องเอ้ย อ๋อตัว หอดป่าที่สองสนิมกระมานนี่แล้วได้พี่น้องเอ้ย นี่ดอกกระเจียวขาวพี่น้องเอ้ย ผู้ดอกนั้นก็อยู่ผู้พี่น้องเอ้ย โอ้มานมานพี่น้อง มาทางฝั่งนี้ค่อยกระมานอีกแล้วได้พี่น้องเอ้ย คือมาฮอนนี่กะ พอดอกกระเจียวขาวอีกแล้วได้พี่น้องเอ้ย ครับ โดดเดียวพี่น้องเอ้ยดอกนี้นะ บ่มีคูบ่มีมือ นี่พี่น้อง ดอกเจียวขาว มานอีกแล้วได้พี่น้องเอ้ย โดดเดียวคือเก่าพี่น้องเอ้ยดอกนี้กะบ่มีคูคือกับสนิมเลยดอกนี้กะ โดดเดียวคือกัน อ้าว มีดเถพี่น้อง อ้าแดดกระส่องแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าสายแล้วตะเวนขึ้นสูงแล้วพี่น้อง ตอนมายังแต่เช้าอยู่พี่น้องเอ้ย ว้าดอกนี้นั้นยังกระจุ่มอยู่พี่น้องเอ้ยหากระพล ดำดีกับเบี้ยเห็นนะนะพี่น้องเอ้ยประดำพอดีกัน แบบนี้รักถึงแซ่บนะพี่น้อง เออ พูดพี่น้องเอ้ยมานี่ก็เห็นดอกกระเจียวแดงพี่น้องเอ้ย พูด อยู่หกเท่าไรดอกกระเจียวดอกนี้นะพี่น้อง จนได้บนเอา ป้าพี่น้องมันมันพี่น้องสามดอกเพียงเดียวเลยพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ดอกนี้ครับพี่น้อง นี่ดอกนี้นะพี่น้องเออน้ำ พี่พี่น้องเอ้ยดอกนี้นะ อยู่หกอะไรพี่น้องเอ้ย จนไม่เห็นมัน อืม ถ้าอยู่หกพี่น้องเอ้ยตัวนี้นะเอาเนี้ย อือหือ กระจูมมันพี่น้อง คือเลาะมาหอดป่าตอนนี้ก็สุดเท่านี้นะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิความไปหาทางฝั่งโน้นพี่น้องเอ้ย ฝั่งนั่นละ ป่านั้นกับป่าใหญ่ได้พี่น้อง โอ้ นี่พี่น้องไงมาแล้วป่าที่สาม อืมกระจุ่มอยู่พี่น้อง คือห่างกำลังพ้นขึ้นมานะพี่น้อง อืม นี่พี่น้อง ก็รู้สึกว่าเป็นที่ตุบๆพี่น้องเอ้ยเพราะว่าท่านได้ล้างหน้านะพี่น้อง ออกมาหาดอกกระเจียวแต่เช้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ มาป่าตัวที่สามกับมันดอกกระเจียวแดงนะพี่น้องเอ้ย ป่าตัวโดดเดี่ยวค่ะ เดี๋ยวค่อยสิมาเอาก่อนพี่น้องเอ้ย ป้าพี่น้อง ดอกนี้แห่งกระติก นั่นดีวิมีเพื่อเห็นได้พี่น้องเพราะว่าเบอร์ตองปกมันนะอืม อ่าดอกนี้แห้งงามพี่น้อง ขาวขนาดเลย พี่น้องคนระวังก็มาหาดอกกระเจียวน้ำสาวเหนิมเด้อพี่น้องป้ามือนี้นะหมานพี่น้องเอ้ย อืม งามอันนี้พี่น้องไอ้ดอกนี้นะ เห็นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย แมงพี่เหลือกัดอันนี้ แมงไม้กินมันพี่น้องตัวนี้นะ ป้าพี่น้องตั้งเถลออยู่ อึ๊บ ป้าตัวนี้เป็นดอกกระเจียวขาวพี่น้อง สลากก็เห็นแต่ดอกกระเจียวขาวพี่น้องเอ้ยมีค่อยพอดอกกระเจียวแดงไปเลย หรือเป็นน้ำมันท่านได้ออนไลน์บ่เนี่ยเลย กะสิพาพี่พาน้องเลาะโคกนะพี่น้อง กว้างพี่น้องโคกตัวนี้นะ เพราะว่าไม่ได้ไปหาบอนไฮสาวนิมนะพี่น้อง มื้อนี้นะคอยพาพี่พาน้องมาหาโคก อยู่บอนไม้นะพี่น้อง ว่าโคก โคกอยู่พี่นะกว้างกว้างพี่น้อง เมยยางนะ มีโถอยู่ แดดก็เริ่มส่องมาแห้งแล้ว ป่านี่ก็ถือว่ากว้างสมควรนะพี่น้องเอ้ย จนม้อยเลาะพี่น้อง ยังมีโถอยู่ ป้าพี่น้องมาหอนี้ก็เห็นมะนุ่มน้อยสุก ป้าพี่น้องดกกระปูดอยู่ อือหือ อ๋อตัวพี่น้อง ดกพี่น้องเอ้ย โอ้ทางนั้น ป้าตัวนี้นะพี่น้องจุ่มกำลังจุ่มคักอะไรพี่น้องเอ้ยในทันบานจากมิดพี่น้อง อืมหากำลังผลพี่น้องเอ้ย ยังไม่ทันได้บานเลย อืม คือตอนนี้กะสายแล้วพี่น้องเอ้ยกะสิได้พาเดี๋ยวหาเลาะมือนะพี่น้อง ตอนนี้กะ เจ็ดแปดโมงแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนมานะยังเช้าๆอยู่พี่น้องเอ้ย ตอนมานะหกโมง ตะเว้นท่านได้ขึ้นซ้ำพี่น้องห้าโมงหกโมงนี่แหละ นากันยังไม่ทันได้ล้างตื่นแล้วก็พาเดี๋ยวมาแล้วพี่น้องเอ้ย คือตอนนี้ก็สายละ พาเดี๋ยวจะกินข้าวแล้วนะพี่น้อง หาจักเล็กจักน้อยก็จะได้พาเดี๋ยวมือนะพี่น้อง พุ่นละพี่น้องเอ้ยแม่น้องจันดีเพิ่นก็หาช่างพุ่นละ มานอยู่บ่แม่น้องจันดี <laughs>
ได้จักอ่านจักนี้จักดอกจักนี้ดอกกระเจียวจ้ะ ประมาณ คือว่ามันเคยเห็นอยู่บ่เลยสามโมง เที่ยงเข้า
พาเดี๋ยวเลาะมือเพิ่นมีเห็นไปเลยเนาะ
เมื่อแล้วตอนนี้คือ
ก่อนสิมือกับมานอีแล้วพี่น้องเอ้ย พอจะมือไปเลิกก็ยังเห็นอยู่พี่น้อง ยังหาโมนอยู่เข้าก็เยอะดอกกระเจียวก็เยอะหาพี่น้องเอ้ย คือตอนนี้กะสิได้ผ้าเดียวมือแล้วได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าหิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้กะ แปดโมงเก้าโมงแล้ว เดี๋ยวไปเยี่ยมเบิ่งอันแม่น้องจันดีก็พี่น้องเอ้ย ว่าสิได้ลายซ้ำเด้อ เพิ่นสิหมานบ่มื้อนี้นะเนาะ เบิ่ง โอ้แม่น้องจันดีได้หลายได้อพี่น้องเอ้ย
ได้หลายดอกขาวดอกงุมดอกมา
ดอกกระเจียวแดงก็มีเนาะ กระเจียวแดงกระเจียวขาว มันค่อยกับ ได้หลายอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ทั้งกระเจียวแดงกระเจียวขาวพร้อม ไปตอนนี้กะสิได้พากันมือแล้วได้เนาะ มากะค่อยขี่มานำแม่น้องจันดีพี่น้องเอ้ยเอารถแม่น้องจันดีมา
ลักรถบ่เพชร ลักรถบ่เพชรมา
พบกัน พบกันอีบันนี้กะอยู่เฮิรนพุ่นละพี่น้องเอ้ย ตอนมือกะสิไปได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนะพี่น้องเพราะว่าทางมันยากพี่น้องเอ้ย ขี้ตมจัก จักว่าได้ตกขี้ตมกับเจ้า
เจ้าแม่จะดีมีแห้งค่ะ
แม่จันดีมีแห้งขับรถพาตกขี้ตมกับพี่แจ็คเนาะ อ่ะนี่เราก็พบเดียวอยู่เฮิรนพุ่นละพี่น้องเอ้ย คือตอนนี้ก็มาฮอนเฮิรนแล้วพี่น้องเอ้ยฮอนเฮิรนแม่น้องจันดีได้
ต้นเจ้า เพิ่นตื่นสาย
พุ่นละเฮิรนคอยกับพี่น้องเอ้ย มือเฮิรนก่อนพี่น้องเอ้ยมานี่กะ มือหา เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อน คือตอนนี้ก็มาฮอนเฮิร์นแล้วพี่น้องเอ้ย คอยสิมาน แกะกลับมันแล้วก็ล้างนึ่งนะพี่น้อง ดอกกระเจียวก็ได้หลายอยู่ได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะหมานอยู่พี่น้องเอ้ย จนจะเต็มกระซ้ำพี่น้องเอ้ย คอยคือคอยน่ะ มักดอกกระเจียวแดงพี่น้องเอ้ย มักกินดอกกระเจียวแดงนี่พี่น้องว่าดอกกระเจียวแดงนะแซ่บพี่น้องเอ้ยสำหรับคอยนะผู้บางคนก็มักดอกกระเจียวขาว แต่สำหรับคอยนะดอกกระเจียวแดงนะแซ่บได้พี่น้อง มันก็แล้วแต่ผู้มักด้วยพี่น้องเอ้ย ป้าพี่น้อง เป็นแต่สะอ่อนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้หน้าก็ยังมีท่านได้ล้างเลยพี่น้องเอ้ย พอมาแต่หาดอกกระเจียวเฮ็ดกินก่อนเนาะพี่น้อง คือตอนนี้ก็ ดอกกระเจียวเฮากะแกะกลับมาแล้วแล้วก็สิมาล้างนะพี่น้อง ล้างนึ่งพี่น้องเอ้ย คือตอนนี้กับสนิมก็ยังไม่ทันได้กินข้าวเช้าเลยพี่น้อง ดินพี่น้อง คือตอนนี้กะ สิค้าง หม้อนึ่งดอกกระเจียวปะไว้นะพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้นะ ยังไม่ทันได้ล้างหน้าพี่น้องเอ้ยน้ำก็ยังไม่ทันได้อาบ เดี๋ยวสิค้างปะไว้นะพี่น้องเดี๋ยวคอยก็สิไปอาบน้ำอาบน้ำมาจากป่งนะพี่น้อง คนไผ่พี่น้องเอ้ย น้ำตาจุไหล คือตอนนี้ค่อยก็อาบน้ำแล้วแล้วได้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวค่อยสีมาป่งนึ่งดอกกระเจียวก่อนพี่น้อง คือสีสุกแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่านึ่งหึงเติบละ เดี๋ยวค่อยสิมาป่งก่อนพี่น้องเอ้ย สีสุก คือตอนนี้ก็นึ่งดอกกระเจียวห้องกระซุกแล้วได้พี่น้องเอ้ย คือตอนกินกะซีไม่ได้ทายให้พี่เฮอน้องเบิ้งเพราะว่าสาวนิ่มสิไปเวะนะพี่น้องจากอีแม่เพิ่นไซไปพี่เลอละพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้กะสิจบไว้เพียงซ้ำนี้ก่อนพี่น้องแล้วเลิกกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวนิ่มแน่เด้อพี่น้อง เบิ่งโฆษณาเฮอสาวนิ่มแน่เด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจเฮอสาวนิ่มได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ